หนึ่ง สอง ทำสาม ทำสี่ wave ห้า ห้าของ สาม เอ็กซ์ จบยังโฟกัสตรงนี้ มา ย่อยลงไปดูอีกหน่อย นะครับ ว่าเราจะได้ buy ของความเป็นภาคฐานอีกรอบไหมอ่ะเดี๋ยวมันเกิดสี่แน่นอน สี่จะไม่วิ่งไปไหนหรอก ไม่มี new high การเล่นเราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะต้องเล่นชุดพักฐานนะ เราต้องเข้าใจว่าเป็นการพักฐาน เราจะไม่ถือรอบยาวละ กำไรมากกำไรน้อยเก็บบวกแล้วเก็บบวกแล้วเก็บเล่นบนเล่นเล่น sell เล่น buy อยู่ในกรอบนะครับ หลังจากนี้ที่เราจะวางแผนการเทรด หนึ่งชั่วโมง เห็นอะไรในห้าตรงนี้ไหม เราตามกันมาโฟกัสก้อนห้านี้นะ ห้า wave ห้า รหัสห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคลื่น หนึ่งชั่วโมงยังเราเห็นอยู่แค่ตัวเดียวเอง แค่คลื่นเดียวเพิ่งจะพักขึ้น มีโอกาสที่ wave ห้า ของ สาม เอ็กซ์ ยังไม่จบ นะครับเราก็รอลุ้นต่อ นะครับถ้าจะ sell ตอนนี้ ก็เสียเปรียบแล้วนะราคาเราได้ราคาไม่ได้เปรียบแล้วนะ เราควรอดใจรอแล้วไปหาจังหวะเข้า buy ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ นะครับสามสิบนาทีอ่าสามสิบนาทีเห็นกี่ตัวอ่าเห็นอะไรบ้าง ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง หรือเป็นชุดเดียวกัน ปึ้ง ทำ A ทำ B ทำ C ทำหนึ่ง แล้วก็อันนี้ทำสอง สามมีสี่ ขึ้นห้าอีก ก็ยังไม่จบ นะครับก้อนนี้น่าจะวิ่งกันอีกประมาณสักหลายชั่วโมงอยู่นะ เวฟห้าตรงนี้ ถ้าใครจะเล่นเอาห้าร้อยจุดสองร้อยจุดหรือเล่นขำๆก็รอรอบสวิงดูนะ รอดูดัก sell ได้นะ หาชนแล้วไม่ไปต่อแล้วก็ sell แล้วเขาอาจจะดีดขึ้นไปแล้วก็ cut ตรงนี้แล้วก็ sell ใหม่อะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะครบห้าคลื่นของเขาอะนะครับเล่นได้นะ พอถ้าเรารู้จังหวะพวกนี้เราสามารถเข้าออกได้ตลอด ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย นะครับ ไปดูสิบห้านาที สิบห้านาทีนี้อาจจะยังเป็นก้อนของเวฟสองเองนะ ทำ A ทำ B ทำ C C ไม่พ้นตรงนี้ หรือ retest ตรงนี้ไป เราอาจจะพิจารณา sell นะครับ stop loss ตรงไหน stop loss ที่ปลายไส้ ตรงนี้ ขึ้นไปอีกนิดนึง สองร้อยจุดพอไม่ต้องถึงสองร้อยห้าสิบหรอก เพราะถ้าเกิดเขาขึ้นไปหลุดเกินสองร้อยเกินไส้นี้ได้ขึ้นไปปุ๊บโครงสร้างนี้จบหมดแล้วไง เพื่อนก็ต้องหาจังหวะย่อ buy นะครับ ถ้าเขา breakout ขึ้นไปได้แล้วย่อ ตรงนี้จะเป็น change of character ทันที เขาเรียกว่า CHoCH เนาะมันจะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของขาขึ้นทันที เบรกโครงสร้างขาลงกลับเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นจุดนี้เราก็โฟกัสได้อีกละ เราให้นัยยะของความสำคัญของ wave นี้ได้อีกละ เห็นไหม คือตรงนี้ ถ้าเราจะเล่นห้า ห้ามผ่านตรงนี้นะครับ จะไหลลงไปไหนเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเพื่อนมีก็ลองวัด Fibo คร่าวๆ หรือว่าเอาโครงสร้างใหญ่วัด Fibo รอให้เขาจบคลื่นแล้วเพื่อนค่อยหาจังหวะ buy ได้ ด้วยอะไร ถ้าด้วยอารมณ์ของแท่งเทียนผมก็จะนำเสนอว่า เพื่อนควรจะต้องเห็นแท่งเทียนแบบนี้ถอดไส้เยอะๆอย่างนี้ ในปลายเทรนตรงนี้อย่างเงี้ยถอดไส้เป็นการยืนยันโซนนั่นแหละแล้วเพื่อนนับแล้วหนึ่ง สอง สามมีเบรกขึ้นไปสี่ลงห้ามีถอดไส้เปิง price action เกิด ยืนยันไม่ทำ low ใหม่ buy ครับ สวนเลยในจังหวะแถบนั้น โอเคไหมนี่คือแผนการเทรดง่ายๆที่เพื่อนๆเฝ้าติดตามแล้วก็นำไปใช้ได้นะจากวันอาทิตย์ผมก็วิเคราะห์มันก็อาจจะเหลื่อมล้ำนิดหน่อย วันจันทร์ไม่ได้ไม่ได้ลงตามแผนแต่กลับดันขึ้นแต่ถอดไส้ วันอังคารก็เทลงมา วันพุธเทหนักอีกครับ วันพฤหัสก็เทหนักต่อ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของวันอาทิตย์ที่เราวางแผนไว้ถูกเปลี่ยน เพราะตรงนั้นผมมองชุดนั้นเป็นการขึ้นของ non standard ที่ยังไม่จบ แต่ตอนนี้เขาจบแล้ว โครงสร้างนั้นถูกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเพื่อนต้องมาโฟกัสโครงสร้างนี้